เปลี่ยนประเทศไทยได้นั้นได้อย่างแน่นอนครับ คุณจำหน้าผมไว้ครับ ผมเปลี่ยนแปลงประเทศก่อนผมตายผมเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างแน่นอนคำว่าต่างจังหวัดกับบ้านนอกอ่ะจะตายไปพร้อมกับผม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัท Fastwork ได้กำไรไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ที่ปัจจุบันเป็นแหล่งรวมฟรีแลนซ์ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ากว่า เจ็ดแสน ราย จนกลายเป็นบริษัทแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้รับรางวัล Adbrand Award ไปถึง ห้า รางวัล แน่นอนว่าใครๆก็รู้จักชื่อของเขาคนนี้ ซึ่งก็คือ
วันนี้เรามีผู้บริหารเว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชันหาฟรีแลนซ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมาแชร์โอกาสให้ฟังกัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ CK Cheong
เด็กหนุ่มที่เรียนเก่งที่สุดในมาเก๊าและเริ่มหาเงินตั้งแต่อายุ สิบสาม ขวบ พอเรียนจบก็มีเงินติดพอร์ตถึง ห้าสิบ ล้านบาท เป็นนักลงทุน content creator และเป็นไอดอลของใครหลายๆคน จนได้มาเป็น ซี อี โอ ของ Fastwork เขาทำได้ยังไง ทั้งๆที่พ่อของเขาไม่เคยสนใจในตัวเขาเลย
เพราะผมเรียกผมว่าขยะไม่มีประโยชน์ไร้ความสามารถ
แล้วชายคนนี้มีเป้าหมายเพื่ออะไรถึงจะมาเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทย
รู้ตัวเองว่าผมเป็นคนที่หมกมุ่นกับเป้าหมายมากผมก็เลยเปลี่ยนเป้าจากการหาเงินให้พ่อชมการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
ทำไมต้องเป็นประเทศไทย
เพราะว่า
CK Cheong เป็นลูกครึ่งไทยมาเก๊า ในช่วง สามถึงสี่ ขวบเนี่ย CK เกือบจะโดนถูกลักพาตัว เพราะประเทศมาเก๊าตอนนั้นน่ะแย่มาก เนื่องจากประเทศมาเก๊ากำลังมีปัญหาทางด้านการเมือง ระหว่างประเทศโปรตุเกสและจีนที่พยายามจะสู้กันเพื่อยึดอำนาจ
ที่ผมจำได้นะครับคือผมจูงมือ uncle อยู่ลงมาที่ลานจอดรถตอนน่าจะประมาณเจ็ดโมงเช้าชายสามคนสวมหมวกสีดำวิ่งตามผมอยู่แล้วรู้ตัวอีกทีนึงคือ uncle ผมโดนจับไปแล้วผมรู้ว่าสถานการณ์นี้มันมันอันตรายมากแต่ผมจำได้ผมขยับไม่ได้ผมรู้สึกผมตัวแข็งรู้สึกว่า
อืม อืม
ไปไม่ถูกอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนกับไม่เคย
มันช็อก
ไม่เคยมันช็อกมากๆใช่นี่ผมจำไว้ทุกรายละเอียดเลยครับเพราะว่ามันเป็นความทรงจำอันแรกในชีวิตของผมเลย
ซึ่งตอนนั้น CK ก็โดนจับไปเป็นตัวประกันเพื่อเรียกค่าไถ่
แล้วก็ก็เอามือถือมาให้ผมครับโทรหาพ่อผมบอกแล้วแล้วเขาให้สคริปต์ผมเลยบอกว่าเอ่อ CK พูดว่าบอกพ่อนะว่าถ้าพ่อโทรหาตำรวจไอจะหั่น you เป็นชิ้นๆเลย
จน CK โตมาก็ได้ถามพ่อว่าตอนต่อรองกันมันเป็นยังไง เพราะตอนนั้นเราเรียกค่าไถ่เยอะมาก บวกกับก็ไม่ได้มีเงินมากมาย พ่อเขาก็ตอบว่า
อยากรู้จริงๆรู้แล้วไม่เสียใจนะสสัญญาอะไรเงี้ยไอ้บอกว่าอะไรวะอยากรู้เลยพ่ออยู่คุยอะไรกันมาตกลงตอนนี้เขาต่อรองราคาเขาเรียกเยอะมาก
อืม อืม
ซึ่งพ่อผมบอกผมไม่มีเงินขนาดนั้นแต่วิธีการต่อรองของพ่อผมก็โหดไปหน่อยก็คือว่าถ้าคุณเอาราคาเนี้ยผมออกใหม่ก็ได้แล้วเขาพ่อผมวางสายเลยคือเกิดไม่มี CK
พอผ่านมาได้ไม่นาน CK ก็ได้เรียนที่มาเก๊า ซึ่งเรียนเก่งมาก เพราะเป้าหมายคือแค่อยากให้พ่อชม แต่
คือเรียนเก่งจนแบบได้รางวัลที่มาเก๊าว่าเด็กที่เรียนเก่งที่สุดมาเก๊าอ่ะ <laughs> ได้ได้มีมีถ้วยเลยนะครับแบบเขาเรียกว่า Lotus Award เพราะว่าเมืองมาเก๊า flag คือ
อา
Lotus แล้วผมได้ Lotus Award ติดกันสองปีอ่ะ
อ้อ
พ่อแม่พ่อไม่มางาน
ในปี สองพันเจ็ด พอ CK อายุได้ สิบสาม ปี พ่อแม่เขาก็แตกแยกกัน จนถูกส่งไปอยู่ที่รัฐไอดาโฮ ประเทศอเมริกา เป็นเมืองเกษตรกรที่ไม่มีใครอยากไป ซึ่งหลายคนคงมองว่าเขาโชคดีมากที่ได้ไปอเมริกา แต่ถ้าถูกส่งไปเมืองไอดาโฮ ผมเชื่อว่าก็คงไม่มีใครอยากไป
แต่ผมแค่อยากจะบอกว่า
ไม่ได้ถูกส่งไปที่อเมริกา ผมเป็นเด็กอายุ สิบสาม ที่ถูกทิ้งที่อเมริกาไอดาโฮอยู่ห้องเก็บของเมืองที่ไม่มีใครอยู่ เป็นโรงเรียนที่เข้าง่ายที่สุด และผมเป็นคนเดียวที่ดึงตัวเองออกไปข้างนอกมาหาไปไปสู่รัฐอื่น สมัครเองสอบเองไปสัมภาษณ์เอง เดินทางเองทุกอย่างพ่อแม่ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักคำเลย ไม่รู้ว่าอเมริกาคือ
จนเขาได้เข้าเรียนที่
Send and Deal Episcopal School.
และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเขา CK ได้เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น และเริ่มรู้จักกับโซเชียล ซึ่งตอนนั้น Facebook ก็กำลังมาแรง เขาที่ได้เห็นเพื่อนลงนู่นลงนี่ ก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง แต่ติดที่ไม่สามารถไปไหนได้ เพราะปัญหาคือ host ไม่ได้มีหน้าที่ในการส่งไปเที่ยว จึงทำให้มีวิธีเดียวก็คือแท็กซี่ แต่ก็แพงเอามากๆ เพราะแค่ไปกลับก็ ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์แล้ว
ไปอย่างเดียวอ่ะหกสิบดอลเพราะผมอยู่ค่อนข้างไกล
ครับ
ไปกลับก็ร้อยยี่สิบแล้วอ่ะผมจะเอาเงินที่ไหน
อืม อืม
เลี้ยงสาวไม่มีเงินเลี้ยงสาวเงินดูหนังไม่มีเงินป๊อปคอร์นก็ไม่มีแล้ว
จนทำให้เขาคิดว่าต้องหาเงินเพิ่ม และนี่ก็เป็นวิธีที่หนึ่ง ตอนนั้นประเทศอเมริกาหางานง่ายมาก แค่เคาะประตูถามก็ได้งานแล้ว ซึ่งเขาก็ได้งานอย่างเช่น พาน้องหมาไปเดิน เลี้ยงดูเด็ก ตัดหญ้า ที่ได้ประมาณชั่วโมงละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ดอล แต่พอได้เงินมานั้น กลับทำให้เขามองเห็นคุณค่าของเงินเปลี่ยนไป
พอผมตีมูลค่าเงินเป็นเวลาปั๊บมันไม่คุ้มละผมก็เลยต้องหาทางในการเอาเงินไปสร้างเงินให้กับเรา ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ผมเริ่มลงทุนครับ
จึงต้องมีวิธีที่สอง ซึ่งก็คือเทรดหุ้น CK ได้ลองเทรดแบบ demo ปรากฏว่าได้กำไรเยอะมาก
Trading View ก็คือว่ามันไม่ต้องใช้เงินจริงๆมาเอาเงิน
ค่ะ
fake fake เข้าไป แล้วพอดีว่าผมทำไปประมาณสัก สี่ห้า เดือนผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันกำไรนี่หว่า
ก็เลยลองเทรดด้วยเงินจริงซะเลย แต่อายุของเขายังไม่สามารถเปิดบัญชีได้ เลยขอพ่อเปิดบัญชี โดยตอนนั้นมีเงินเก็บจากการทำพาร์ทไทม์และเงินเดือนที่ได้จากพ่อประมาณ เจ็ดร้อย ดอล แต่แทนที่จะขอเป็นเดือนก็ขอเป็นปีแทน จนทำให้เขามีเงินเป็นก้อนที่หวังว่าจะทำให้มันเป็นก้อนที่ใหญ่ขึ้น แต่
แต่พอเราใช้เงินจริงๆแล้วปรากฏว่าเจ๊งเจ๊งเป็นเพราะว่าผมไม่เข้าใจว่าของ factor ของ emotion
ค่ะ
พอมันเงินจริงปั๊บผมกลัว ขึ้นปั๊บผมโลภก็เลยผมลืม factor ตรงนี้ in แล้วมันทำให้มันไม่รอด
เพราะถ้าคุณเคยเทรดจริงๆ คุณก็น่าจะรู้ดีว่าไม่ควรใช้อารมณ์เล่น แต่นี่มันก็เป็นแค่การเรียนรู้ จนได้มาเจอกับวิธีที่ สาม การลงทุนระยะยาว หรือที่เรียกว่า วี ไอ ที่เกิดจากถือยาวเป็นสิบสิบปี โดยหุ้นสี่ตัวแรกก็คือ Amazon Google Facebook และ Apple โดยที่เขาไม่มีความรู้เรื่องการเงินมาก่อน เขารู้แค่ว่า Amazon มีไว้ซื้อหนังสือ เพราะถูกกว่าซื้อที่ร้าน Google ที่ไว้ใช้หาข้อมูลตอนทำการบ้าน Facebook ที่ไว้คุยแชทเล่นโซเชียลกับเพื่อน และตอนนั้น Apple ยังมีแค่ iPhone สาม อยู่เลย และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกตัดสินใจซื้อหุ้นสี่ตัวนี้ เพราะเห็นแค่ว่าตัวเองนั้นเป็นลูกค้า ในปี สองพันสิบเอ็ด พอ CK อายุ สิบแปด ได้เข้ามหาวิทยาลัย Wake Forest เขาก็สามารถเปิดบัญชีด้วยชื่อตัวเองได้แล้ว และตอนนั้นแอปที่เทรดก็มีฟังก์ชันอย่าง Leverage ที่สามารถกู้เงินมาลงทุนได้ผลตอบแทน สามถึงสี่ เท่า บวกกับความโชคดีที่ตั้งแต่ปี สองพันแปด หุ้นอเมริกาก็ขึ้นมาตลอด พอได้ขึ้นปี สอง เขาก็ถูกจองตัวให้ไปฝึกงานกับบริษัทอย่าง Deloitte บัญชีระดับ Big โฟร์ ของโลก ที่ได้ปีละ สี่ถึงห้า ล้านบาทต่อปี ที่ปีหนึ่งจะมีคนเข้าได้แค่คนเดียว จึงเป็นความฝันของใครหลายๆคน
ซึ่งระยะเวลา สองถึงสาม เดือน intern ทุก summer นะครับ แล้ว summer หนึ่งอ่ะผมได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์
พอทำงานหาเงินได้ก็ไปลงทุนต่อ จนเรียนจบมหาวิทยาลัยตอนอายุ ยี่สิบห้า
เรียนจบมาตอนอายุสิบห้า
เรียนจบแล้วไม่ห้าสิบล้านครับมีห้าสิบล้าน
มีเงินเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ ล้านบาทครับ
ห้าสิบ ล้านบาท
ประมาณ หนึ่งจุดห้า million ยู เอส dollar
นั่นแหละครับ ฟังไม่ผิด ผมมีเงินติดตัวยังไม่ถึง ห้าร้อย เลย พอเรียนจบเขาก็ตัดสินใจทำงานที่เดิมกับ Deloitte ทำเกี่ยวกับ เอ็ม แอนด์ เอ Consulting หรือก็คือคนที่ต้องคอยตีมูลค่าเงินของบริษัทให้กับผู้ซื้อ เช่นบริษัท A จะซื้อบริษัท B ก็ต้องจ้าง CK เพื่อไปตีมูลค่าให้ จนมีบริษัทหนึ่งคือ Blackstone บริษัทกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาจ้าง CK เพื่อตีมูลค่าแผนกการเงินของ Thomson Reuters
ดีลที่ผมทำคือ ยี่สิบ billion ยี่สิบ billion สหรัฐ
Billion
billion สหรัฐ
แต่ในระหว่างนั้นที่เขาต้องทำงานอยู่ สอง ปี เพราะไม่สามารถนำข้อมูลออกไปไหนได้ ก็รู้สึกผูกพันกับพนักงานในบริษัท และจู่ๆก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด
ซึ่งตอนที่ผมทำอย่างนั้นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็กลายเป็นเพื่อนของพนักงาน Thomson Reuters ผมต้องคุยกับเขาทำงานกับเขากินกาแฟเขากินข้าวเที่ยงของเขาคือผมเป็นเพื่อนเขาไปแล้วอ่ะปีครึ่งอ่ะเพื่อนสนิทนะแล้วหลังจากนั้นดีลนี้เสร็จปั๊บสิ่งที่ผมเห็นคือครึ่งบริษัทครับถือกล่องออกไปเขาไล่ออกไล่ออกครึ่งบริษัทผมว่ามันมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอันนี้นะหน้าที่ของผมหน้าที่ของผมคือทำให้คนรวยรวยขึ้นและคนคนชั้นกลางยากจนมากขึ้นเนี่ยนั่นคือหน้าที่ของผมละ
อืม
ปี สองพันสิบเก้า CK ได้ตัดสินใจออกจาก Deloitte และเลือกที่จะกลับมาช่วยประเทศไทย เพราะแค่เขารู้สึกว่าประเทศไทยคือบ้านของเขาจริงๆ
รู้ตัวเองว่าผมเป็นคนที่หมกมุ่นกับเป้าหมายมากผมก็เลยเปลี่ยนเป้าจากการหาเงินให้พ่อชมการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
ทำไมต้องเป็นประเทศไทย
เพราะว่าประเทศไทยสร้างบ้านให้ผมตอนที่ผมไม่มีบ้านบ้านเราอะครับเราเก่งบริการทำไมเราไม่ส่งออกบริการล่ะ
อ่า
พอจะแหล่งพอจะเป็นแพลตฟอร์มแหล่งรวมบริการทุกอย่างที่คนไทยสามารถให้ได้แล้วไปบุกโลกพอจะส่งออกบริการครับและทำให้คนทั้งโลกต้องมาจ้างคนไทยนี่คือเป้าสุดท้ายของผมนำพาเอาเงินสดของทุกบาทของทุกหยวนทุก ยู เอส ดอลลาร์ทุกยูโรเข้าประเทศไทย
แต่ก่อนจะไปทำกับ Fastwork นั้น เขาก็ทำธุรกิจตัวหนึ่งมาก่อน ซึ่งก็คือ Hopcar ที่เป็นระบบ Car Sharing หรือก็คือธุรกิจปล่อยเช่ารถ เพราะอยากให้คนไทยไม่ต้องซื้อรถ และสามารถเช่าเป็นรายวันหรือรายชั่วโมงได้ ซึ่งตอนนั้นก็เป็น network ที่ใหญ่มาก จนมีการระดมทุนถึง สอง รอบ ที่รวมกันประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านบาท แต่ CK กับ Founder ที่มุมมองไม่ตรงกัน ทำให้เขาถอนตัวออกมา และขายหุ้นตัวเองออกไปทั้งหมด หลังจากนั้นก็ได้มาทำกับ Fastwork แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มาด้วยฐานะ ซี อี โอ แต่มาในฐานะคนที่จะขายบริษัท Fastwork ให้กับนักลงทุน
Fastwork ในปี สองพันยี่สิบ อ่ะเป็นบริษัทที่เกือบล้มละลาย
เพราะตอนปี สองพันสิบแปด มีการระดมทุนอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าล้านบาท แต่บริหารเงินไม่เป็น เงินก็เลยหมดแบบไม่รู้ตัว จนถึงปี สองพันยี่สิบ เลยต้องหาทุนเพิ่ม แต่ตอนนั้นติดปัญหาโควิด สิบเก้า ทำให้หาไม่ได้
ผมไม่สามารถบินออกนอกประเทศได้เป็นเพราะตอนนั้นโควิดถ้าต้องโค quarantine สิบสี่วัน quarantine กลับมาสิบสี่วันธุรกิจตายพอดี
จึงทำให้เขาต้องหานักลงทุนในประเทศไทย แต่ก็หาไม่ได้สักที จนมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด Fastwork ก็ใกล้จะล้มละลาย พนักงานจากที่มีเป็นร้อยคน ก็เหลือแค่ ยี่สิบ คน แถมยังมีหนี้อีกมหาศาล จนได้มาเจอดีลหนึ่งที่ให้ความหวังกับ Fastwork โดยไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท แต่แลกกับหุ้นแทน เอาหุ้นไป เอาบริษัทมา ก็ยังดีที่อย่างน้อยไม่เจ๊ง แต่
อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่เราจะไม่รอดเขา cancel deal มันเป็นโลกการเมืองครับคือเหมือนกับว่าเขาบีบให้เราจนไม่เลือกเขาไม่ได้เขาก็บอกว่าถ้างั้นผมขอหนึ่งดอลลาร์แล้วกัน
เขาจะรู้สึกหมดหวังกับ Fastwork แล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ให้ความหวังกับเขา คือพนักงาน CK ที่ได้ดูการทำงานของ Fastwork ก็รู้ว่าทีมงานของเขามีความเก่งและรักบริษัทมาก แต่ Founder นั้นกลับไม่ได้สนใจอะไรเลย เขาที่มีเงินเก็บเหลืออยู่ ก็ตัดสินใจซื้อ Fastwork
หลังจากที่เราตัดสินใจซื้อแล้วเรา เราอยากทำอะไรคะ
ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย และผมเชื่อว่าธุรกิจนี้เปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ เพราะปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยมันมันคือทำให้ทั้งประเทศไทยเจริญ ทั้งประเทศไทยต้องเจริญครับ อันนี้คือวิธีในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย เขาได้พยายามที่จะเปลี่ยนแปลง Fastwork นั้นให้กลับมาอีกครั้ง จนเขาได้ประสบความสำเร็จกับ Fastwork และขึ้นสู่แอปฟรีแลนซ์อันดับหนึ่งของประเทศไทย
จากบริษัทที่ไม่มีใครเชื่อ จากบริษัทมีฟรีแลนซ์สองหมื่น คน จากบริษัทที่มีลูกค้า สามแสน คน วันนี้ผมมีลูกค้า สาม ล้านราย วันนี้ผมมีฟรีแลนซ์สามแสนราย วันนี้ผมโตมา
เกินสิบเท่าแล้วเนี่ย
ต่อเดือนอยู่ที่มันเจ็ดล้าน วันนี้ผมทำได้อยู่ที่มันสี่สิบกว่าล้าน คนไทยเป็นแหล่งรวมคนเก่งครับ ผมแค่อยากที่จะเป็นแขนขาผู้ประกอบการอะสามารถเติบโตได้ง่าย ดึงเงินสดออกนอกกรุงเทพทำให้ทั้งประเทศไทยเจริญ
ไม่มีอุปสรรคเลยเหรอแผนการนี้
จะมีอุปสรรคทำไมครับ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองมีอุปสรรคนะครับ ผมมีทางอยู่แล้ว ผมบอกคุณเลยครับว่าผมทำได้แน่ๆแค่ให้เวลาผมสู้อย่ารอความเปลี่ยนแปลงครับรอทำไมครับ เป็นความเปลี่ยนแปลงสิครับ คุณอยากให้โลกเป็นยังไง เป็นสิ่งนั้น Do your best, you will inspire the rest.